สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องเดอะผา Channel นะครับนี่ครับ ผมก็จะมากินปิ้งไก่นะครับ ก็ ผมก็จะแบบ วันนี้ผมก็มาซ้อมแบบนึ่งข้าวเหนียวนะ โดยมีพี่วีเป็นคนสอนนะครับอ่าแล้วผมก็มาย่างไก่อยู่ นี่ไก่สุกแล้ว โอ้ ไฟแบบร้อนมากนะ เนี่ยดูน่ากินมาก โอ้ ควันแบบ เยอะมากอ่ะ เป็นไงครับไก่ผมกลิ่นหอมน่ากินมากเลยนะครับอ่ะแต่ถ้าอยากไปดูผมกินแล้วก็ต้อง ต้องรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า วันเนี้ยไก่จะอร่อยไหมกินกับข้าวเหนียวร้อนๆเลยครับ นี่มามาแบบร้อนๆคือเพิ่งขึ้นจากเตาอะครับ อืมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อ่าตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วครับโอ้โหดูไก่ตัวใหญ่มากอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเรามาลุยกันเลย หูกลิ่นหอมมากเลยครับนี่ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากน่องกันก่อนนะครับ เหนียวมากอ่ะ โอ้โห น่องน่ากินมากหนึ่งสองสาม กินไก่ปลาแม่ประนอครับ <laughs> ไอ้คนไหนเขา ดูซิว่ามันจะเผ็ดไหม โอ้โหไม่เผ็ดเลย อืม อืม ใหญ่มาก โอ้ ร้อนร้อนเลยอ่ะ โอ้ ร้อนมาก โอ้ อืม มันกูด ผมผมนิดนึงนะครับเพราะว่ามันไหม้นิดนึง อืม อืม ก็ ผมเพิ่งจะตกใหม่ๆนะครับ เฮ้ย แล้วไอติมมาผมซื้อไอติมดีกว่าไหม โอ้โหไม่อยากพูดถึงอ่ะ อืม อร่อยมาก อืม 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 แบบ แมลงมันเยอะจริงๆเฮ้ยแมลงมันได้ไงแมลงวัน ตอนเย็นก็ กินง่ายๆนะครับ อากาศดีเพราะว่าฝนเพิ่งจะตกใหม่ๆ ใครที่ชอบกินไก่จิ้มกับ น้ำจิ้มปลาแม่ประนองเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่ามันปลาแม่ประนองจริงไหม <laughs> แล้วสมมติว่าจะบอกว่าปลาแม่ประนองทำไมเนี่ย อืมถ้าใครที่ชอบกินไก่กับน้ำปลาอย่างเงี้ย คอมเมนต์มาได้ เพราะมันอร่อยดี อืม สดๆร้อนๆเลยอ่ะ นี่นะครับ อืม อร่อยมาก เนี่ยเคยกินแบบนี้ไหม ไม่ต้องกินหรอกแบบนี้เลย ไหนดูซิมันจะอร่อยไหมเอ้าตกอืมไม่เป็นไรหรอก อืม อันนี้หมดไปแล้วน่องนึงนะครับ ให้ไม่หมด อ่ะ ก็ ต้องขอตัวจบคลิปก่อนนะครับอ่ะก่อนขอจบคลิปขอกินน้ำก่อน <laughs> อ่าจะมีคนถามมาว่า สรุปว่าจะจบคลิปไหมเนี่ย อ่ะ ผมก็ต้องขอจบคลิปกับการแบบ กินเอ่อ ไก่นะครับ จิ้มกับ น้ำจิ้มปลาแม่ประนองแล้วก็ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆอุ่นๆเลยเนาะ แบบเพิ่งแบบเพิ่งขึ้นจากเตาอะครับเฮ้ยปึ๊กอะไรล่ะ เพิ่งขึ้นจากเตานะครับอากาศก็ดีเย็นดีนะครับอ่ะถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอก ได้ครับอ่ะสำหรับนี้ครับก็ต้องขออย่า <laughs> ก็ต้องอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดทั้งหมดเรื่องนี้ครับก็ต้องขอตัวบ๊ายบายสวัสดีครับเดี๋ยวผมกินต่อแล้วนะครับท่านผู้ชมวันนี้ไม่หมดเลยอ่ะ